ยอดมากจริงนะฮะ เด็กๆของเราในวันนี้ดูท่าจะมีความสุขกับการกรี๊ดมากเลยนะฮะ นี่ครับกรี๊ดไม่เป็นจังหวะนะครับกรี๊ดไม่มีเรื่องนำนะฮะ กรี๊ดได้ทุกเวลานะฮะสุดยอดนะฮะฮะ อะไรนะ คิดถึงเหรอ ก็เหมือนกันไง ก็คิดถึงตลอดเหมือนกันแต่ทำยังไงได้ ระยะเวลามันพรากเราจากกัน จ๋า โอ้โห ส่งข้อความมาอย่างนี้เลยนะฮะ พี่ริทร้องเพลง Happy Birthday ให้หน่อยให้น้องพิมพ์ น้องพิมพ์คนไหนฮะ น้องพิมพ์คนนี้ อ่ะเมื่อน้องเขาขอมาเราก็อยากขัดนะครับ อ่ะทุกคนอวยพรให้น้องพิมพ์มาเร็ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่ะน้องพิมพ์อวยพรครับ ไม่ใช่อวยพรขอพร ขอพรยังขอพรว่าอะไรนะฮะ ขอพรว่าให้เขินนะฮะ ฮะ ขอหอมแก้มทีหนึ่ง น้องเขาไม่ได้พูดซะหน่อย นี่ก็ชงน้องเขาจัง อ้าว Happy birthday to you นี่ครับน้องสุดยอดมากเลยนะครับเกิดมาพี่ยังไม่เคยจัดงานวันเกิดที่อย่างนี้เลยนะฮะ สุดยอดมากจริงนะครับน้องได้จัดงานวันเกิดต่อหน้าสาธารณชนขนาดนี้สุดยอดนะครับก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะ อ่ะนะครับก็ วันเด็กนะครับก็คุยเรื่องเกี่ยวกับเด็กๆหน่อยไหมฮะ พวกเราทุกคนผ่านการเป็นเด็กมาหมดแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อยังไม่ผ่านเป็นอยู่ ฮะ ปัจจุบันยังเป็นอยู่ 45เนี่ยนะฮะ14อ๋อ14 14ก็ยังเด็กอยู่ เอา อ่ะถามเด็กๆดีกว่าไหนเด็กอยู่ไหนบ้างเนี่ยบอก ตรงว่าแยกไม่ออกว่าคนไหนเด็กจริงๆคนไหนอายุเกิน15แล้วนี่แยกไม่ออกเลยนะฮะข้างหน้านี่เด็กนี่ข้างหน้าใครเกิน15บ้างดีกว่าใครเกิน15บ้างดีกว่าข้างหน้าหนูเกิน15เหรอครับ หนู17เลยฮะ โอ้หน้าอ่อนมากเลยอ่ะ หน้าเด็กอ่ะ ใช้ครีมอะไรบอกพี่ด้วยนะ <laughs> อ่ะงี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ตอบคำถามดีกว่าใครอยากตอบคำถามเดี๋ยวเอาตุ๊กตาให้หนึ่งตัว น้องอยากตอบคำถามเหรอครับอยากตอบคำถามไหม ไม่อยากตอบ ทำไมไม่อยากตอบอ่ะ ไม่ <laughs> เอาไม่เขินดิ <laughs> อ่ะใครอยากตอบคำถามได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว เป็นเด็กนะเป็นเด็กนะ ตอบคำถามง่ายๆเลย คำถามง่ายๆเลย เด็กอะไรเด็ก17ไม่เอา ฮะ ฮะอ๋อนี่น้องคนนี้มาเร็วมาเร็วขึ้นมาแล้วมาหาพี่มาหาพี่มา เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วใช่ครับมาเร็วมาเออมาเลยครับเราลองเบียดอีกหนึ่งคนตกนะมา เห็นไหมมาเลย บอกพ่อว่าเห็นไหมพี่ลิ้นเรียกเลยสวัสดีครับมานี่เลยมานี่เลย โอ้ย สวัสดีครับ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สาวกรี๊ดได้แล้วสาวกรี๊ดได้แล้วเขินไหม ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องดีทูครับ
D2 เหรอครับ D2 แปลว่าอะไรครับ D2 แปลว่าอะไรนะครับ ยังไม่รู้ความหมายเนาะ เดี๋ยวโตมาค่อยหาความหมายให้มันเนาะ เนาะ น้อง D2 พี่ดิถามคำถามง่ายๆเลยนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
สอง
น้องตอบต่อแล้ว คำถามพี่ดิกระจอกจัง ไม่ใช่พี่ดิถามเล่นน้องดีทูโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักร้องเพลงครับ
โตขึ้นอยากเป็นนักร้องเหรอฮะเสียงนี้แสดงว่าร้องเพลงเก่งใช่เปล่า พี่ฤทธิ์อยากฟังนักร้องในอนาคตร้องเพลงอ่ะร้องเพลงให้พี่ฤทธิ์ฟังหน่อยได้เปล่า ไหนขอหนึ่งท่อนได้ป่ะเพลงอะไรก็ได้ รู้จักเพลงนี้เปล่านักร้องดังๆอ่ะชอบก็จีบรู้จักเปล่า รู้จักชอบก็จีบเปล่า เอางี้ดีกว่ารู้เปล่าว่านี่ใคร อันนี้ใครครับ
พี่ฤทธิ์
น้องทำได้ดีมากจริงๆไหนร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมสักท่อนอ่ะ
แล้วหายไปไหนอ่ะ ขนาดรองเท้ายังหายอ่ะ
เซี่ยววิเศษ ฮะ โอ้ไม่เอาน้องไม่ร้องใช่ไหม ไม่ร้องเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องเก่งมากเลยน่ารักมากวันนี้มาเล่นมาตอบคำถามกับพี่ริทเอาของรางวัลครับนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเย้ บ๊ายบายดีทู ดีทู น้องบอกพ่อไม่โดนเลย ฮะ เสี่ยวพิเศษโทษทีไม่ได้ไม่รู้แต่รู้จักอยู่ ฮะ แกมมี่เปล่าแกมมี่เปล่า ฮะ แกมมี่ใช่ไหม แต่งานหน้ารอฟังเลย ฮะ ตอนนี้เลยเหรอ อะไรนะฮะ สัญญา งานหน้าเชือกวิเศษนะครับตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเตรียมเทเป็นกระมังเลยนะฮะ เยอะขนาดนั้นเลยทีเดียว อ่ะ คุยนานแล้วอ่ะ ลืมไปว่าเป็นนักร้อง ขออนุญาตดื่มน้ำสัก2 วินะฮะ หิวน้ำอ่ะป้อนน้ำพี่ริทหน่อยเร็ว หิวน้ำป้อนน้ำพี่ริทหน่อย หิวน้ำอ่ะป้อนหน่อยป้อนหน่อยเร็ว เห็นยืนนานแล้วหิวน้ำเปล่า หิวน้ำไหม หิวน้ำเปล่า เอา เขาให้เด็กกินไง อะไรฮะ ฮะ หิวน้ำข้างๆมีขายนะฮะ ล้อเล่นนะ เดี๋ยวให้กินขออิ่มก่อน ฮะ ไม่กินเมื่อไหร่ เดี๋ยวเอาให้เลย เอาไปเลย อ่ะนะครับร้องเพลงกันดีกว่านะครับพูดนานแล้วอ่ะโอ้คอเริ่มแห้งแล้วนะครับไปฟังเพลงนี้กันครับ please ครับ
รู้ทั้งรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ทั้งรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ทั้งฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่า ดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน ก็อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจของฉันยังมีแค่เธอ อันนี้ขอดูมือทุกคนพร้อมกันหน่อย รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอก็ยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายิ่งทำให้ใจของเธอสั่นทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง เพราะฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจรู้ฉันรู้ว่าเธอ แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งทุกคนเลย รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะที่ใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ โปรดรักฉัน จะไม่ทำให้เธอ รู้ เทียบกับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจรู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะที่ใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ ขอบคุณฮะ ขอบคุณที่ทุกคนที่ช่วย